ใครเป็นใครแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมไอซ์นะครับ จากฝ่าย Broadcasting ครับ
สวัสดีค่ะ นิ้งค่ะ จาก Marketing ค่ะ
สวัสดีค่ะเฟิร์นค่ะจาก CS ค่ะ
สวัสดีค่ะนอนค่ะจากโลจิสติกค่ะ
วันนี้รู้ไหมคะว่าต้องมาทำอะไร
ไม่ทราบเลย
ไม่รู้เลยครับ
วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมประสาททั้ง5จะมาแข่งขันกันเย้
เย้ พร้อมแล้วค่ะ
โอเคงั้นเราจับคู่ก่อนดีกว่าว่าใครจะคู่กับใคร
ตอบ
เฮ้ย
คู่กับพี่หนึ่งเลยครับ
เฮ้ย เฮ้ย
โอเค
แน่นอนอยู่แล้ว
งั้นนะคะทั้งสองคู่ส่งตัวแทนออกมาเป่ายิงฉุบกันเลยค่ะ
พี่หนึ่งเลยครับ อย่ายอมครับ อย่ายอม อย่ายอม
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
คนที่แพ้จะต้องเล่นเป็นคู่แรก
โอเคค่ะ
นะคะ ยาวยิงยาวปากกระเป๋ายิง โ
โอ้ย
อเคค่ะทั้งสองทีมปรึกษากันค่ะว่าใครจะใบ้และใครจะทาย เลือกสีประจำทีมก่อน ระหว่างสีแดงและสีเหลืองนะคะทีมที่ชนะจะเลือกสีอะไรคะ
สีแดงค่ะ
สีแดงครับ
เอ้า โอ้โห
เพราะฉะนั้นนะคะทีมที่แพ้จะได้เลือกสีเหลืองนะคะ เย้ พร้อมหรือยังคะที่จะรับคำใบ้
พร้อมค่ะ
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ขณะ
นี่นะคะพร้อมหรือยังคะที่จะมาใบ้และมาทายค่ะพร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
3 2 1เริ่มค่ะ
มีกลิ่นโสมๆหน่อย ใช้แบบ สระผม เป็นรุ่นใหม่เลยค่ะ เป็นแบบรุ่นใหม่ของเป็นล่าสุดเลยเอาไว้สระผมอะล่าสุดเลย
อะโทมี่ อะโทมี่ Absolute แชมพู
เป็นอาหารเสริมอันนึงในอะโทมี่เนี่ยแหละค่ะ รสชาติแบบเปรี้ยวๆมีแบบ กลิ่นแบบเลมอนเลมอน
อะโทอะอะอะ
เปรี้ยว
อะโทมี่ Color Food วิตามินซี
ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ
ๆเป็นรายการหนึ่งของอะโทมี่ค่ะ ไปต่างจังหวัดเลย
ไปไหนอะ
มีพี่โบไปเที่ยวต่างจังหวัดกับพี่โบนะคะ
ไปตะลุยศูนย์
ถูกต้อง ต่อไปค่ะ เหลือเวลาอีก 30 วินาที
เป็นอาหารเสริมค่ะ เป็นกระปุก มีปลา
อะ
มีปลาเป็นกระปุก
มีปลา
เป็นกระปุก
มีปลาปลา
เป็นอาหารเสริมเม็ดเม็ดมีปลาเม็ดสีเหลืองๆ
อะโทมี่อลาสก้าอีโอเมก้า3
ถูกต้องค่ะ
อันสุดท้ายที่ได้ดูมา น่าจะเอาไว้ทาผิวอะค่ะ มีตัวเดียวเลยของ
body lotion ไม่
ผิดค่ะ
เอาไว้ล้างหน้าล้างหน้า
2 นะคะได้ไปทั้งหมด
เย
4 คะแนน้ ต่อไปนะคะทีมที่2พร้อมหรือยังคะ
ค่ะ พร้อมค่ะ
ใครเป็นคนใบ้คะ
พี่หนิงเอง
คุณหนิงนะคะงั้นเชิญคุณหนิงค่ะลุกขึ้นเลยค่ะ
ทีมที่เราเขาทำได้4ข้อ ทีมเรามี5ทำได้6แน่นอนค่ะ พร้อมมากค่ะ อะไรอ่ะ ช่วยด้วยค่ะ
แล้วคำใบ้มาแล้วคิด ว่ายังไงคะทำได้ไหมคะ
เป็นห่วงตัวเองมากเลยค่ะตอนนี้ ต้องสู้ค่ะ
เจ๊อย่าไปอ่อนให้เขานะ
ไม่อ่อนแน่นอนไอ
โอ้ยตาแข็งเชียว
พร้อมค่ะ
3 2 1จับเวลาค่ะ
คือกลิ่นมันจะเป็นเปรี้ยวๆสมๆหอม
อ่ะ
เปรี้ยวๆสมๆแล้วก็หอมมันหอมไอซ์
ข้ามได้นะคะ
มันหอมมันแบบมันหอมอ่ะมันน่าจะเป็น มันต้องเป็นบางอย่างที่เกี่ยวกับร่างกาย มันหอมหอม มันหอม <laughs> ผ่าน ชิมอันนี้ รสชาติดีมีความเป็นสมุนไพรมีความเปรี้ยว
อ่า อ่า
โสม
อะโทมี่เฮโมฮิม
ยังไม่
ต้องค่ะ
ต้องทวงต้องเดาแล้ว แล้วก็อันนี้ ผ่านฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> จับก่อนจับอันนี้ไอ
วิสุดท้าย
เราทำจากพลาสติกที่แบบว่า
อ่า
เป็น diamond cut เลย
อะโท มี่
diamond cut ถูกต้อง อันนี้เราเอาไว้ใช้เวลาเรามีความฝันเราจะเขียนลงไปในนั้นสิ่งที่ท่านประธานบอกว่าทุกคนต้องเขียนเพื่อให้
อะโทมี่ไนท์ซินาริโอ
ทำฝันให้สำเร็จ มันหอมอ่ะหนูเจ๊ไม่รู้มันคืออะไรแต่มันหอมแล้วก็คิด
โน อ่า hand soap อะโทมี่ hand soap
อะไรก็ได้ไปก่อนพูดไปก่อนพูดไปก่อนมันหอม
อ่ะ body cleanser
มันหอมแล้วก็มันมีความเป็น
power hair
โสมแล้วก็หอม
สอง
คิดว่าไม่ โสมแล้วก็หอมค่ะ ได้แค่นี้อ่ะผ่านผ่านผ่าน
อะไรฟัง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 
เสียงผู้ชายแง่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  แง่แง่แง่ เนี่ยอย่างเงี้ยเสียงผู้ชายไอ้ไม่ได้ยิน
ทำไปได้ทั้งหมด
ตามกัน โอ้
ต่อไปนะคะเป็นการประกาศนะคะผู้ที่ชนะในวันนี้ ซึ่งผู้ที่ชนะในวันนี้ได้แก่ ทีมคุณนนท์และคุณเฟิร์นค่ะ และของรางวัลในวันนี้ได้แก่ อาโทมี่เดอร์มาเรียลซิกา
แต่ว่าขอส่งต่อได้ไหมคะ
อยากจะส่งต่อให้กับ
อยากจะส่งต่อให้กับผู้ที่ร่วมสนุกกิจกรรมผ่านทาง Instagram ของ Atomy ค่ะ ท่านแรกนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคุณ w.mint_ นะ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวให้น้องเฟิร์นนะคะ เลือกผู้โชคดีคนถัดไป
คุณ ฮาร์ดคุง HEARTKUNG ค่ะ
เย้
ค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
โอ้โหผู้แพ้คะอยากเลือกไหมคะ
ตอกย้ำจังเลยค่ะ แต่ว่าเราอยากช่วยเลือกจริง ๆ ค่ะ
เชิญเลยค่ะให้เลือกหนึ่งคนนะคะ
ขออนุญาตนะคะให้น้องไอเลือกเลยค่ะ น้องไอเลือก
ผู้โชคดีนะครับท่านสุดท้ายนะครับ มีชื่อว่า phisana_1015 นะครับ ครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่ไม่อยากพลาดนะครับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ Instagram atomy th_official นะครับ
แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ
ก็ฝากติดตามอะโทมี่ที่บันเทิงในเทปต่อๆไปด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย